สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Secret of Grindea ครับผม และอยู่กับไคเปอร์สและก็สบัดหน้าเจ้าเก่าหรือว่าเทเลซันนั่นเองค่ะ
เย่
สวัสดีค่ะ
นี่ไปโกนคิ้วมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมครั้งที่แล้วไม่เห็นคิ้วเลยเนี่ย
นี่
ฮะ
อืม
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีเลย
<laughs> โอเคครับรู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ในปราสาทที่ลึกลับนะครับดูซิว่าเราจะได้เจอของอที่เราให้เก็บได้ไหมของแรหรือเปล่านะครับเพราะเราคือ collector นั่นเองนะครับเออผมรู้สึกแปลกๆฮะไอ้ตัวนี้มันจะมีชีวิตหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ผมว่าเราเข้าง่ายมาเกินไปไหมอะ
อุ๊ย
เออโอเคเออเออส่วนใหญ่เข้าง่ายๆแต่ออกยากนะให้ดูก่อนครับ
ใช่ เอ๊ะ
cutscene ครับปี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 บ
เดี๋ยวดู
ปีบปีบ
อ่า
เฮ้ยนี่คือกฎของ dungeon ห้ามจับอะไรต่างๆห้ามจับเครื่องที่ดูดูดูแปลกๆเราอยู่นี่เพื่อที่จะมา loot ของไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ที่จะมาจับเออลืมพากย์เสียงเป็นเสียงมัน กลับลืมอ้าว
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยฉันบอกไปแล้วใช่ไหมว่าห้ามจับอะไรนี่เห็นไหมพอแล้วห้ามกดพอ เออนะเอา ไอ้นี่ดิ่
ไม
ไปกด
ซนเหมือนกันนะเนี่ยซนเหมือนกันนะเนี่ย
เรียบร้อย เอาละติง โอเค
ติงแรกอะ
ติงแรกบอสแน่ๆติงต่อไป
อีกติ๊งหนึ่งสิ
รู้สึกว่ามีประตูใหญ่ข้างข้างบนนั้นรู้สึกว่าต้องปลดล็อกด้วยสามพลังเวทนะโอเคโอเคทั้งนั้นแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมันป้องกันไว้ดีแสดงว่าต้องมีของดีแน่ๆเลยรู้สึกว่าฉันชอบแล้วดิโอเคเอาละไปหาทางเข้ากันเถอะไอ้หนู
อืม
<laughs> ไอ้นี่มันโลภมากลาภหาย
โอเคค่ะนี่
โอเคครับเชื่อไหมออกี่ไปปุ๊บตื่นกันเต็มอะ
น
นั่นไง
นั่นไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอยเหรอ
เออ
เอ๋
อะ
อ้าว
อ้าว
โอ้ประโจทย์โถเอ้ยเฮ้ยฉันคิดว่าจะไม่มีการต่อสู้แล้วซะอีกปะโถเอ้ยเอาเอาดาบขึ้นไปเนาะ โอเคครับ
<laughs>
หยิบดาบขึ้นมาเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะ
จื้อ
นี่
จื้อเจ้ย
เฮ้ยเยอะ นี่นี่นี่
damage ผมสามร้อยอ่ะเอาสิ
อ่าไปทางขวาก่อนทางขวาก่อน โอเค โอเคครับ
เอ้ยมันมันมีกับดักปะ
น่าจะนั่นไงอ้าวไคเปอร์ ไคเปอร์ ไคเปอร์ ไคเปอร์
ไฮเปอร์ทิ้งเรา
อ๋อ ไคเปอร์ไคเปอร์ เอ้ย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  นึกว่าไคเปอร์จะทิ้งเราแล้ว
ไม่ไม่ ผมไม่ทิ้งหรอกผมวิ่งเลย
โอเค นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ วิ่งวิ่งวิ่งกด speed เพิ่ม buff buff speed หน่อยเร็ว เร็วเทเลซ่า buff speed เร็ว
ได้เลยค่ะ
เทเลซ่า buff speed โอเคดีมากอ่ะดูซิส่องก่อนส่องก่อน
นี่ นี่
อ่าโอเคฉันไม่เชื่อเลยว่าโอเค blah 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 โอเคครับเกี่ยวกับครอบครัวบางอย่างทางนี้ ตามมา
มา
โอเคโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยเลเซอร์อือหือนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหดโหดระวังอย่าให้โดนเลเซอร์ช่วยด้วยครับโอ้ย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  โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วใครเจอเลือดบอกลูก เดี๋ยวใครเสกตัวอะไรมากลมๆน่ารักจริงๆเลย
ลาก่อน
ฮะ
เทเรซ่าเองค่ะ
ของ เหรอเอ้ยเอาไคเปอร์ไม่เสกไม่เสกไอ้นี่มาแล้วเหรอ
เป็นไงลูกลูกเทซ่า
ไอ้น้องน้องเมฆอ่ะ
ฮะอ๋อผมผมผมรื้อออกแล้วผมรื้อออกแล้ว
อ้าวไม่เอาน้องไม่เอาน้องไม่เอาน้องนี่เหรอ
ผมรู้ มันมันทำให้ energy ผมหมด
ฮะ
ผมเพิ่งรู้ตรงนี้แหละ
อ้าว อ้าวอย่าบังอย่าบังอย่าบังถอยไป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 อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
อุ๊ยอะไรอะเขียว
อ้าว
ๆ ฮะ
ไม่
เอ้ย นี
เรียบ่ร้อย
เป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โห
อืมโอเคครับไปครับ
ไปค่ะ
โอเคบอสตัวแรก
อุ๊ย หางกลมๆอย่างนี้
ชัดเจน ชัดเจนกลมๆอย่างนี้อ้าวอ้าว
โอ้โห
เหลือเทซ่าเหลือสามสิบ
อ้าว <laughs> ลุงเหลือหกสิบ
โชคดีนะ
Database Match ข้อมูลพบเจอผู้บุกรุกเราคือซาลามาเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมตัว
ข้อมูลข้อมูล
จัดการ ข้อมูลข้อมูล database database we're living in a
ข้อมูลข้อมูล
โอ้โหบอสฮะ
database whoa
น
ไฟ
ี่
โอ้โห mechanic
โอ้โห
ไม่ชอบอะไรอะไรที่มันมาเป็นพวงพวงแบบนี้เอ้ย
โอ๊ย
<laughs> อ่า หลบดีๆหลบดีๆหลบดีๆโอเคโอเค
ช่วยด้วย
ระวังระวังเร็ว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 เฮ้ยเอ้ยทันทันทันไม่
เอ้า
เออ
ไม่ชุบเทซ่าเลยอ่ะ
ทำไมรู้สึกแปลกๆปิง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบ damage แรงมาก
โอ้โห
เฮ้ยเออมาลุงจะจัดการไว้ก่อนนะทุกคนนะไม่ต้องห่วงนะ
โอเค
ลุงจะใช้วิธีนี้
มาเดี๋ยวผมช่วย
ใช้วิธีนี้ใช้วิธีใช้วิธีนี้เอ้ยหลุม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 เฮ้ยมันยืนเฉยมันยืนเฉยมันยืน
อืม
สิครับลุมสิ
เฉยเฮ้ยหลบหลบหลบ
โอ้โห
ครับ
หลบหลบ
damage ผมพันสองเนี่ย
หลบหลบหลบโอ้ย damage พันสองแล้วเฮ้ยหลบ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  โอ้โหแรงมาก โหแรงมาก ไคเปอร์ความหวังความหวังไคเปอร์
อ่ะจบ อ้าว
ไคเปอร์ความหวังไคเปอร์ ไคเปอร์จิ้วแล้วไคเปอร์
ไวเปอร์
โอเคท่านี้อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลบไปดิหลบไปดินี่เฮ้ยเทเรซ่าโถ่เอ้ย ไคเปอร์
เดี๋ยวหลบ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 ก่อน
ไคเปอร์
ไคเปอร์ ไคเปอร์
ไม่
ไคเปอร์ทองนโม
ใจเย็นทีละคนทีละคน
ไคเปอร์
ทองนโม ทีละคนเทเรซ่า
แล้ว
เทเลซ่าอย่าขยับถ้าขยับแล้วมันจะนั่น
เอ อ นะ เอ้ย ไม่ต้องช่วยเทเรซ่าพอเลย
เออ
เออ
แล้วไคเปอร์
อย่า อย่า เฮ้ย
เงียบ
ไคเปอร์ ลุง
จิ้ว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 
เออ
เอ้ยเอ้ยความหวังสุดท้ายของมวลมหา มหาชน
อ่า
เอ้ย
ต้องเป็นเทซ่าแล้วล่ะ
รอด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 ไคเปอร์มาแล้วไคเปอร์
ไม่ไม่ระวังระวังก่อนหลบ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 ให้ได้ก่อนโอเค
ไคเปอร์ ไคเปอร์มาแล้วไคเปอร์ โอเคเทซ่าตีใช้พลังเวทนะเทซ่าพลังเวทเทซ่าพลังเวท
ไปค่ะนี่
เออพลังเวทดิ
นี่
เออเออเออ
เออ
เลย ระวังโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ระวัง ระวัง
หลบแบบดิจิตอล
ไปตีมันหนึ่งข้างก็ตายแล้วไปตีหนึ่งข้างมันก็ตายแล้วอีกขักไม้
เอาเหรอ
ไม่
ตีแล้วนะตีแล้วนะ
เป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ยังตรงนี้ยังหลบล่างหลบล่างหลบล่าง อุ้ยรอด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 เว้ยรอดเว้ยรอดเว้ย น้องหนูทำงานได้ดีมากน้องหนูเฮ้ยหลบหลบหลบเฮ้ยบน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 น้องหนูน้องหนูเคครับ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 นี
โอ่้
เยี่ยม
เนี่ยทำไมเราสองคนจัดการแล้วมันดูไวกว่ามันมีอีก
เฮ้ย เออ ไวกว่าเทซ่าอีกเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เทซ่าช่วยยิงตั้งเยอะแล้วน้องหนูเลย
เออ
ล่อให้ไม่เห็นเหรอ
น้องหนูรอให้
อ๋ออ๋อ
เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ
โอเคครับเราได้ phase shift นะฮะสามารถ warp ทะลุมิติได้ครับแต่ต้องมีศิลาจารึกตรงนี้นะครับไปครับ
อ๋อ
เนี่ยถ้าไม่มีน้องหนูเนี่ยอะ
ไปละ เทเลซ่าเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ
อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคฮะ
น้อยน้องหนูของเทซ่าก็ช่วยได้นะ
เดี๋ยวเคาะก่อนเคาะเคาะ โอเคกดปึ้มอ่า
อะไรไง
activate และประตูก็จะจึ้ง
อืม
อ่า
วิ่ง
อ่าจึ้งอ่า
ติ้ง
ที่นี่แหล่งรวมบอสเลยแหละ โอเคไป
ดันเจียนนี่เนาะ
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ database database we're living in the database โอ้โอ
โอ้โห
มาแล้วน่ะดูดูดิดูดิเวลานี้ไม่ใช่เวลามาเปิดหนังสืออุ้ย
เดี๋ยว เอ้ย
อุ้ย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 โอเคครับทางนี้ครับซ้ายซ้ายซ้ายครับซ้ายอุ้ย
โอ้โอ้
อุ้ยนกกระเรียงนกกระเรียงนกกระเรียงอะ
โอ้ยลิ้นจิก
จิกมันจิกมันจิก นกกระเรียงอะนกกระเรียงอะ
เวลาพูดอย่าห่อลิ้น
อย่าห่อลิ้น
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 คนกรุงเทพอย่าห่อลิ้นนี่
เออ
เรียบร้อย
กรุงเทพ
โอเคครับ
ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างตรงนี้เฮ้ยไม่มีเว้ย
อ่าไม่ไม่ไม่มีไม่มีเนี่ยของของของ อ่า Flying Fortress รูปภาพมาเร็วมาแล้วดูดิยังจะไปเห็นไหมเขาเอาของได้
ไวเชียวนะ
เนี่ย
ดีเลย เออเทซ่านี่ยังไงเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเออ
โอเคไม่ต้องสู้แล้วข้ามข้ามข้าม skip เลย skip เลย skip ass เลยไปไปไปเร็ว
เร็วไข่เปอร์เร็ว
เร็ว
เออ
โอเค
เฮ้ย
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังตีหมดก่อนเอาเวลก่อนเอาเวล โอเคครับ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  เยี่ยมเยี่ยมทุกคนเยี่ยมมากเยี่ยมมากดีมากดีมาก ดีมากดีมากทุกคนดีมากโอเคครับดีมาก อ่าเดี๋ยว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 
เออฮะ
เออเออเออ
ฮะ
เออจัดการให้หมด buff หน่อยปอเช่ buff หน่อย
โอ้ยมีบล็อก
buff หน่อยปอเช่เร็ว เร็ว
บับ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 
เอ้ยเทซ่าเออ
ชื่อเทซ่าไม่ใช่ปอเช่
เออ ไปเรียกเออชายหล่อๆไง
เขาเอ้ย
buff หน่อย buff หน่อย ดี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  โอ้ level up กันใหญ่เลย
ใช้ skill มั่วไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคครับอ่ามาแล้วมาแล้ว
อ้าวทำไมเวลไม่พร้อมกันเหรอตอนนี้
โอเคครับระวังระวัง จัดการเป็กโก้ก่อนจัดการเป็กโก้ เป็กโก้จัดการเป็กโก้เร็ว
นี่ไง
เป็กโก้เป็กโก้ดีมากดีมากเป็กโก้ตายแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย เลือดเลือด
โอ้โห E E P หมดอีกแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยไปโอเคครับ โอเคถึงละไวมาก
ผมว่ามันมันไวเกินไป
อะไรที่มาไวๆอ่ะ กลัวเหลือเกิน เอ๊ะเลือดไงไวเหลือเกินเฮ้ยเจ้า เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย
เอ้ย ไปไงเนี่ย
เก็บไว้ไม่รู้เอาไปดูเดี๋ยวเพิ่งมาบัฟตอนนี้เขาเอาไว้บัฟตอนต่อสู้
เนี่ยเออ
เออ
บัฟไว้ก่อนไงเดี๋ยวต้องสู้แล้ว
เออมาเร็วมาเร็ว เนาะ
เร็ว
โอเคครับรู้สึกว่าตรงนี้
เนี่ย
อ๋อ
ๆอ่า
อ๋อ
อ๋อคือ
ต้องเปลี่ยนกระจก
คือ คือ
กระจกอ่าเดี๋ยวผมลองนั่นดู
อ่าโอเคทดสอบทดสอบ
เออ
ไปไปไป ไปไปไป
เดี๋ยว
<laughs>
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอ้าวกำ <laughs> มากลับมานี่หน่อยกลับมานี่หน่อย กลับมาแก้ก่อนกลับมาแก้ก่อน
อืม
เดี๋ยว
สนุกสนุกใหญ่สนุกใหญ่
<laughs> กลับไปถูก
เฮ้ยโอเค
เออ อุ้ยกล่อง
ของ โอ้โห chicken chicken ได้ไก่อะไรไม่รู้
ไก่
damage potion โอเคครับ
โอ้โห
โอเคครับ
ได้ของมาแล้วค่ะ
โอเคฮะ อ้าว ประตูยังไม่เปิดไม่หมดครับ
อะ
ยังยังต้องเก็บไปออกครับอ้าวแสดงว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ทางนี้ต้องไปอีกทางนึง
อ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วยังไงต้องมานี่
หัวหน้า เดี๋ยว
มานี่เร็วมาเร็วเร็วเทซ่าเทซ่าชอบเปิดหนังสืออะ
โอเคค่ะ ใส่ของอยู่ใส่ใส่ดาบอยู่ค่ะ
เฮ้ยค่อยใส่
ไปใส่ก็ได้
เออเวลานี้เวลาเวลา
ไม่ได้เดี๋ยวความแรงลดลง
คับขันอุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเข้ามาปุ๊บงง
กระจายตัว
ทำไมเมื่อกี้
แยก สามสี่แยก อุ้ยเลย
โอ้
อุ้ยกันหนักมาก
โอ้ ตกตกใจเลย
อ่ากุญแจกุญแจ
รักกันดีไงคะ
รักกันดี
อ่า
เดินถอยกันก่อนเลยเมื่อกี้
โอเคครับ avoidance คือหลบหลีกครับดูฝีมือการหลบดู นี้ นี้ อ่าเป็นไงล่ะ เฮ้ยให้ลุงมาก็ได้คนเดียว
นี่
เออ
อ้าวมาเพื่ออะไรเนี่ยตรงนี้
นี่
เออมาเพื่ออะไรอุ้ยของโอ้ของโอ้โหของของ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ของ โอ้ของโอ้ของโอ้ของอะไรไม่รู้ มีแต่บอกข้อมูลโอ้โห มาทำไมก็ไม่รู้ลืมไปเราเอามากุญแจ
ลงล่างนี่ป่ะคะ ลงล่างนี่ป่ะ
คือนี่มันมันมันบอกข้อมูลของบอสเฉยๆครับ
เออได้ละ
โอเคครับไปครับ ลงฮะ
อ้าว
ไปครับลงครับค่อยๆลงครับ มาแล้วครับ
ลงไงเนี่ย
ลงมากระโดดลงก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 ระโดดลงมา
ช่วยด้วยลงไม่ได้
กดลงกดลง
ลงเออ
เอ เออ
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 เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหบินมาเลยเปโก้
บอสแน่นอน
เปโก้ยังยังยังอุ้ยโดนจิกโดนจิก เปโก้เปโก้
โลกอะบอส
เปโก้ โอเคครับ drop หน่อยเอา drop เลือดโอเค
อ้าวเลือดเอ
เนี่ยเพิ่งมาใช้เพิ่งมาใช้
อ
buff เนี่ยนะเขาใช้ตอนที่สู้
เนี่ยเออ
ไม่เมื่อกี้เทซ่ากด skill มั่วเลยค่ะ
ยอมรับ
โอเคเอาตีไม่มีของแล้วล่ะไป
ไม่มีของ
อ่าดูดูดู โอเคครับ
ฮะ
เอ๊ะ
อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ยเฮ้ยตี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  ตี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 ร่วมด้วยช่วยกันตีแป๊บเดียวแป๊บเดียวเรียบร้อยจบเกม
เอ้า
ไวมาก
ขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยโอ้โอ้
เอาเลือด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 
โอ้โอ้โอ้
เลือด
<laughs> โดนเทเลซ่าแย่ง โอเคครับกดปุ่มแล้วครับ เรียบร้อย ปิ๊บ
ว่ามันจะดู
อ่า ดูซิเป็นยังไง อ่า
บอสคน The Last บอสมาแน่นอน
ปิ้ง นี่ หล่อเลยอะ
นี่
ไปครับ โอเค
เฉยๆอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าไปดี
เออ
โอ้
กว่าเร็วเร็ว ไปแล้วไปอย่างรวดเร็วไปแล้วครับไม่สนใจครับไปแล้วครับ
เร็ว หลบแบบดิจิตอล
ไปแล้วลีดิโดลีดิโดไปแล้วลีดิโดไปแล้วไปเร็วไปเร็ว
ดิจิตอล
ขึ้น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 อ้าวไคเปอร์ไคเปอร์
อ้าวขึ้นเหรอ
ไคเปอร์
ไฮเปอร์แล้ว
ขึ้นขึ้นไคเปอร์เร็วส่งเวลาให้อยู่
เออ
เอาละครับตอนนี้เรามาถึง จุดศูนย์กลางแล้วครับ
นี่ห้องเนี่ยเดี๋ยวผมว่าตรงเนี้ยเป็นบอส
เตรียมตัว ไป บอสแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว buff ก่อนไหมก่อนเข้า
เขาให้ buff ตอนสู้เพิ่งมา
อ่า
buff เลยมันโบด
อะไร
เดี๋ยวหมดไว
มันอยู่เนี่ยมันอยู่นานสิบนาที
เออ ไม่อยู่ดูดิเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโอเคครับของฮะ
นั่นไง เอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
อะไรเอ่ย
เฮ้ยผมเห็นพื้นหลังเป็นกันดั้มซีดปะ
During my thousand year ตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พันพันปีที่ผ่านมา ฉันไม่คิดเลยว่าฉันได้เจอ
อืม
มนุษย์ที่จิตใจอำมหิตแบบนี้และครั้งนี้
อืม
ฉันจะใช้พลังทั้งหมด
เนี่ย
ยึด
กันดั้ม
ฮะ โอเค ชัดเลยครับโอ้โ
กันดั้ม
กันดั้มโอ้โห
ห โอ้โหตีแขนตีแขนกันกันฮะกันดั้ม
ใช่แล้วล่ะ กันดั้ม
<laughs> กันดั้มตีแขนตีแขนตีแขนหลบไปดิตีแขนตีแขนหลบไปดิตีแขนอ้าวใครดับใครดับ หลบหลบล่อล่อล่อเอาล่อล่อล่อเขาไว้
โอ้ ย
ล่อเขาไว้ โอ๊ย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 
ไปคู่เลยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงงั้นเดี๋ยวลุงลุงตีก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคโอเค โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าสู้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 
โอเค
คือ
แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้ยเลือดเหลือสิบเจ็ดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้โหโหดมาก
อืม โหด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 
เจอกันดั้มอ่ะ
โอ้โหกัน
แซด
เจอกัน
ดั้ม
แซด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 
ดั้ม โอเคมาเอาจริงละเมื่อกี้เลือดผมน้อยด้วย
โอเคครับโอเคครับโอเคครับเอาจริงเอาจริงแล้ว easy easy easy
ข้ามเลยข้ามเลยค่ะ
อ่าข้ามเลยครับข้ามเลยครับข้ามเลยครับ
เฮ้ยลืมบัฟ
buff ตอนมันต้อง buff ตอนนี้เออ
ไม่เป็นไรนี่ไงก็บัฟตอนนี้ไง
เออโอเค
บ้าเอ้ย
ตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวา ตีซ้ายตีขวา ตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวาโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ระวังระวัง โอเค
นี่โอ้โหลูกน้องเทซ่าเก่งจริงๆ
โอเคโอเค โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับหลับแล้วครับหลับแล้วครับตีตีขึ้นไปตีข้างบนว้าวขึ้นไปตีข้างบนเร็ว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 
เร็ว
เร็วเร็วเร็วไคเปอร์ไคเปอร์
เออผมขึ้นไม่ได้อะขึ้นไม่ได้อะ
เร็ว
เร็วเร็วลงมาตีเร็วลงมาตี
โอ้ย
โอ้ยใกล้ตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
อ้าว
โอ้
ต้องต้องตีใหม่เหรอ
ต้องตีใหม่ต้องตีใหม่ต้องตีแขนเอ้ยลบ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  mechanic อ้าวตัวสัตว์เลี้ยงใครนอนแน่ <laughs> นี่คือ
ของเทซ่า
โอ้ยหลบหลบเออ หลบไปหลบไปก่อนอย่าเพิ่งสนใจลุง อย่าเพิ่งสนใจลุงหลบไปก่อนตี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  ตีก่อนตีไปก่อน โอเคโอเคโอเคระวังระวังปืนใหญ่ปืนใหญ่ โอเค ระวังปืนใหญ่ระวังปืนใหญ่โอ้ยโชคดีโชคดีเฮ้ยระเบิดโอ้โห
โอ้ย
หลบขวาหลบขวา
โอ้โห
โอเคหลบซ้าย โอเคครับโอเคครับโอ้ไม่นะไม่นะล่อไปล่อไป โอเค
ตาสู้
เดซ่าล่อไป
โอ้ย
ๆอ้าว
ล่อไป
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าโอเคล่อไปล่อไปล่อไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล็งลุง
เขาเล็งเขาเล็งเขาเล็งใครอยู่
เออลง
เล็งลุง เล็งเล็งลุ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 งโอเคล่อไปล่อไปล่อไป ไกลแล้วไกลแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เออตีไปตีไปตีไป ตีไปตีไป
รอมันนอนรอมันนอนค่อยนี่ค่อยมาช่วย
ตีไปตีไป หลบหลบตีไปตีไปรอมันแน่นิ่งก่อนแล้วมันแน่นิ่งก่อนโอเครอระวังระวัง ไม่
เมื่อกี้มันติดจังหวะไงผมหลบไม่ได้ตัวไอไอตัวผมมันช้า โอเค
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา ซ้ายแป๊บเดียว ซ้ายขวาใครโดนใครโดนจรวดลงไปด้านล่างอย่าขึ้นมาข้างบนดิไอ้บอ บอ
ถ้าใครโดนจรวดตามอย่าพาขึ้นมานะ
เออ เออ
ไม่รักกันแล้วใช่ไหม
เตรียมตัวระวังฝ่ามือระวังฝ่ามือ
ไม่รักนะ
โอเคขึ้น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 
ขึ้นไวมากรอบนี้
ขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นครับ โอเคครับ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 ลงลงครับลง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 เรียบเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับลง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 
ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
โอเคครับซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้าย โอเคครับซ้ายขวา โอเคครับซ้ายระวังระวังระวัง ระวังนะครับขวาโอเคครับโอเคครับกำลังโอเคซ้ายโอเคโอเคขวา ซ้าย ซ้ายลุงซ้ายเองลุงซ้ายเอง เอาใครตายใครตาย
เออ
ไม
อ่าสอ่งเลย
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ลุง
เฮ้ยจะเดินทำไมเล่าตัวเองเป็นวิญญาณ
เจอกันทั้งคู่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยลุ้นเหลือเกิน
แล้วจะมาทำไมทางนี้แล้วจะหมด
เอ้ยจะมาทำไมสองคนไปบวกสิ โอ้ย
อะไรละมันก็อุตส่าห์นิ่งนะ
เอ้ย เฮ้ย โอเคโอเค โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ระวังระวังระวัง
เฮ้
ใกล้ตายแล้วใกล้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 แล้ว
ยช่วย นี่ เอ้ยก็มันไม่มีทางให้หลบแล้ว
เรียบร้อยโอเคโอเคโอเคเร็ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันบล็อก
เอ้ย ไม่ อีกนิดเดียวโอ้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 ฮะ
อะ
เอ้า
ฮะเอ๊ะ
ช่วยช่วย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้าเอ้า
ระหว่างยืนงงช่วยก่อน
เดี๋ยวนี่แป๊บหนึ่งโอ้
เออเนี่ยตรงเนี้ยมันมันรอดมันรอด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดินหนีทำไมเมื่อกี้เดินหนี
อ้าวแป๊บหนึ่ง
ซ่าทำไม
ตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้รอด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  เทเรซ่าสู้ๆนะ
ยกตรงขา
เอา
อ้าว
อ๋อต้องยิงหัวใจเห็นหัวใจไหมหัวใจหัวใจ
อ้าว
เอา
เอ้า
เอา
อะ
เอา
เอ้า
เอา
เอ้า
เอา เออขอสาปแช่งพวกแก ฉันจะอุตส่าห์เป็นอิสระแล้วแต่พวกแกพวกเด็กเมื่อวานซืน ฉันจะไม่ให้ยอมให้พวกแกเอาฉันไปได้หรอกนะชะตากรรมของพวกแกอยู่ที่ฉันหมดแล้วฮ่าฮ่าฉันจะเป็นหัวหน้าพวกแกพวกแกต้องเป็นทาสของฉัน อืมโอเคนี่ไปหาไปหาคนอื่นไปนี่ฉันมีเจ้าของแล้วตอนนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะแกก็เป็นเหมือนกันเหรอฮะเฮ้ย
ไม่รู้ตอนนี้เทซ่าเตรียมกอบโกยแล้ว
นี่จะบอกอะไรให้นะฉันจะบอกอะไรให้เพราะฉะนั้นแกอยู่เฉยๆเลยฉันไม่ชอบแกแต่นี่ฉันคิดว่าฉันหาที่ใส่ให้แกแล้ว แกต้องเป็นฮะอะไรนะ owner เจ้าของอะไรไม่ไม่ฉันจะไม่เป็นเอ่อเจ้าเอ่อทาสให้แกให้แกหรอก อืม โอเคเหมือนเหมือนแกจะอยู่ข้างในนี่นานมาก อะไรหนูเอาดิกลับไป เอช คิว กันเถอะ ไม่แกแกอย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะเฮ้ยแกอย่าทำแบบนี้ฉันเป็นเอ่อผู้สูงส่งนะฉันมีพลังนะหมับเขาให้ เรียบร้อยอะไรกัน อ่าโอเคพอแล้วสำหรับวันนี้กลับไปที่เอเวอร์ไกลกันเถอะ โอเคอย่าลืมนะนายคงไม่รู้คงคงรู้ใช่ไหมวิธีใช้ teleport โอเคครับขอบคุณครับ รอดครับ รอดกันแบบงงๆครับ
งงงง
ผ่านกันแบบงงๆครับ เอ๊ะ โอ้ลุ้นมากเมื่อกี้นี้ โอเคครับเราก็ไม่อยู่แล้วไป
อ๋อ
เอ้ยตีก่อนแล้วกัน มาตายตอนจบนี่ฮะ อืม โอเคลง
เออ
โอเคครับกลับเมืองกลับเมือง
teleport
you can activate menu โอเคครับไปครับ
แกซีมี
ไปฮะไปไปไป
แล้วแล้วไงต่อ
ไปสองสามมาพบสามคนเร็ว
teleport เหรอ
โอเคครับ
อ๋อ
โอเคเรียบร้อยสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับแหมสนุกจริงๆเลยฮะเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับปอร์เช่เอ้ยสะบัดหน้าที่วีเจเลซ่า แล้วก็ไคเปอร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเอ่อ Secret of เอ่ออะไรนะ อะไรนะ Secret of
กล
Living Room
กลินกลินด้าเออ
เอ่อกรินด้านะฮะคงไกรด้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เออไกลด้า
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับเล่นเกมไม่มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมนะครับบ๊ายบายครับ
เย้